หนึ่งหกสามนะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลระยะไกลนะครับ Kevlar ฟ้าครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนึ่งหกสามนะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลระยะไกลนะครับ Kevlar ฟ้าครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ มาแล้วครับสวยงาม รับโชะโอเครอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับผ่านครับหกสี่นะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ สะบัดข้อมือไปปุ้ง มาแล้วนิ่มๆครับโรยตัวลงโอ้เลยไปนิดนึงโอเค แรงไปหน่อยผ่านครับ เอช หนึ่งหกห้า ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคจับหลวมๆสะบัดข้อมือนะครับไป ปุ้ง มาแล้วโรยตัวลงรับ โชะอ่ารอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับผ่านครับ เอช หนึ่งหกหก ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับโอเค จับหลวมๆสะบัดข้อมือแนวตั้งครับไป ปั๊บ มาแล้ว โรยตัวลงรับปุ๊บอ่ารอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยเช่นเคยผ่านครับ หกเจ็ดนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ทำไมพี่ปุ๊ต้องแกว่งคือเอาความรู้สึกหลวมๆไว้นะแล้วหนูสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับตรงหน้าระดับสายตาไปครับนี่ เดี๋ยวมันบินขึ้นเองนะ ปื๊ดเลยนิดหน่อย อ่าอีกรอบอีกรอบ หลุดเฟรม ลดแรงส่งนิดเดียวนะครับ ปั๊บมาไปแรงส่งให้เบาลงนะครับ พอดีไหมพอดีเลยปุ๊บโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ